การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เคล็ดลับเพื่อความสุขในชีวิต ในชีวิตประจำวันเรามักเผชิญกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของผู้อื่นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้นแม้ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามแต่การที่จะยึดติดกับสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกเครียดและไม่มีความสุข ดังนั้นการฝึกปล่อยวางจึงเป็นทักษะที่สำคัญเพื่อการมีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น 1. ยอมรับว่าบางสิ่งไม่อยู่ในมือเราการยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้เป็นก้าวแรกของการปล่อยวางเราอาจมีแผนการที่ดีแต่ชีวิตก็ไม่แน่นอน ดังนั้นการทำใจยอมรับเมื่อบางสิ่งไม่ได้เป็นไปตามแผนจะช่วยลดความกดดันในตัวเรา 2. โฟกัสที่สิ่งที่เราควบคุมได้แทนที่จะจดจ่อกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ให้ลองมุ่งไปที่สิ่งที่เราทำได้เช่นการพัฒนาตนเองการจัดการกับอารมณ์ของเราหรือการตอบสนองต่อสถานการณ์ในทางที่สร้างสรรค์เมื่อเราโฟกัสที่ตัวเองเราจะมีความสุขมากขึ้น 3. ฝึกสติและการมีอยู่ในปัจจุบันการฝึกสติช่วยให้เราตระหนักถึงความเป็นไปในปัจจุบันและยอมรับมันโดยไม่ตัดสินการอยู่กับปัจจุบันทำให้เราไม่คิดมากถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนหรืออดีตที่ผ่านไปแล้วการฝึกหายใจหรือทำสมาธิสามารถช่วยให้จิตใจสงบลงและปล่อยวางความกังวลได้ 4. เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นทุกความล้มเหลวหรือสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตการมองสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงบวกและหาประโยชน์จากมันจะช่วยให้เราปล่อยวางความรู้สึกผิดหวังได้ง่ายขึ้น 5. สร้างความเข้าใจและเมตตาต่อตนเองอย่ากดดันตนเองมากเกินไปเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวังการให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งทางกายและใจเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเรามีความเมตตาต่อตัวเองเราจะปล่อยวางและไม่คาดหวังเกินไป สรุปการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้หมายความว่าเราละเลยหรือไม่ใส่ใจแต่หมายถึงการยอมรับความเป็นจริงและปรับตัวเพื่อความสุขในชีวิตการฝึกปล่อยวางจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและพบกับความสงบภายในอย่างแท้จริง